บางทีชีวิตก็ไม่ได้ต้องการอะไร มากไปกว่าความสบายใจในแต่ละวัน หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ อี พี ที่หนึ่งเจ็ดครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น สวยๆยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ สวยๆโดนๆใจยามเย็นๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อผงลงรักเก่าครับ สองร้อยบาทครับ สวยๆเด็ดๆเลยครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ มีสององค์ครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ มีสององค์ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่หกครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับสองร้อยบาทครับเช่าสององค์สามร้อยบาทครับ แบ่งปันยามเย็นๆครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสังกจายครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ สังกจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ สังกจายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือเปล่าครับ รายการที่แปดครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่เก้าครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระเนื้อว่านหลวงพ่อทวดครับหลังสถูปเจดีย์ครับ ด้านหลังฝังเม็ดแร่ครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ เนื้อสวยๆแก่งๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสังกัจจายครับ สังกัจจายเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สิบสามครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์เสียนบาทครับน่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระกิ่ง ชินบัญชรครับด้านหลังต่อโค้ดด้วยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ใต้ฐานต่อโค้ดครับ โค้ดตัวนะครับอุดกิ่งครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่สิบหกครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ ใต้ฐานจานยันครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ วัดช้างให้ครับหลังยันครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นเหรียญธรรมจักรหลังยันครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นพระสมเด็จครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ สองร้อยบาทเท่านั้นครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระผงเก่าครับ ด้านหลังเป็นรูปดอกไม้ครับ พระผงวัดสามปื้มหรือว่าหรือเปล่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับ เขมโกครับปีหนึ่งสี่ครับเหรียญสวัสดีครับ เนื้ออันปาก้าครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ หลังรูประฆังครับ ปั๊ม ปั๊มหมึกรูประฆังครับ ร้อยปีหรือเปล่าครับสมเด็จร้อยปีวัดระฆังครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ เนื้อโลหะครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ด้านหลังเป็นรอยปูไต่นะครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ปูไต่ครับ ปูน้อยหนีบมือครับ รายการที่ยี่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับใต้ฐานจานยันครับ เนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อออกสีแดงครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ สมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นพระขุนแผนนั่งหัวกะโหลกครับ ถือดาบฟ้าฟื้นอุ้มกุมารทองครับ เมตตามหานิยมครับ หญิงรักหญิงหลงครับ ชายเห็นชายงง ร่ำให้ควรหา ร้องไห้มาหาหนู ขอจูจุ๊บสักทีครับ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ สวยๆเก่าๆเลยครับ ขุนแผนนั่งหัวกะโหลกครับ สามหัวครับ เมตตาอย่างแรงครับแค่สองร้อยบาทครับ ก็เอื้อมถึงครับไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับหลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ มอบให้เธอคนเดียวครับ ไม่รักไม่ว่าครับแต่อย่าสงสารครับ สวยๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็สอยลงมาได้ครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นสมเด็จปั๊มครับ เปียกทองคำครับหลังรูปเหมือนหลวงพ่อแพรครับ แพรเก้าสิบปีครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สามสิบสี่ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ มีสององค์ครับ สมเด็จวัดเกศชัยโยครับ รายการที่สามสิบห้าครับเป็นหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเคลือบครับหลังยันนะครับ หลวงพ่อเคลือบจังหวัดอุทัยธานีครับ รายการที่สามสิบหกครับเป็นพระขุนแผนครับ เนื้อผงเก่าครับ เนื้อผงทาบอลทองครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับเป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกครับ รายการที่สามสิบแปดครับเป็นพระสมเด็จหล่อโบราณหลังยันห้าครับ เนื้อเมฆพัดเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยทุกมุม สวยทุกองศาครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ตากบครับ รายการที่สี่สิบครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เปียกทองคำครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดครับ สองร้อยบาทครับ ก็เสียวได้ครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อสวยๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นปางลีลาเม็ดขนุนครับ ปางลีลาเนื้อดินครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นใจมั่นคงครับ เนื้อสวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ สะดือจุ่นครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อพ่อแก้ววัดเครือวันครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สี่สิบแปดครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าโค้งครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ยอดขุนพลหรือเปล่าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาแบ่งปันครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ ขอบคุณครับ